ขนาดนักต้องผูกคอตาย
กูกูจนว่าคนแกผู้ก่อตายนั่นแล้ว
ใช่
กูกูที่ผู้มาไม่ตั้งชื่อเจียกันนี่
จนจริง
เออ
ตึงไปหาแม่มั่งมา
ไม่
คนเราน้องเปียกเออความกตัญญูต่อพ่อแม่นี่เป็นเครื่องไม้คนดี คนกตัญญูต้องนำไม่เล่ตกไหวไม่ไม้ไปไหนกับคนยอมรับ นายพูนแก้วนี่รักแม่ครับวันที่ที่บอกที่บ้านมาผมซื้อรถตีบกันหนึ่งสามพันเจ็ดเอาไปไหนอ่ะใบความมั่มปั่นเพื่อแม่ ปั่นปั่นขึ้นกวนไม่รอดให้แม่รุ่น ใบความมุนรุ่นเพื่อลูก รุ่นรุ่นแม่เป็นลมกลางกวนเดียนใบความมั่มเดินหาแม่ฮะ ใช่เดินไม่รอดแล้วล่ะแม่ คนเราต้องรักกับแม่จริง เฮ้อการว่าโยกับแม่นี่มีความทุกข์กับข้าวไม่มีก้องไก่ร้อยจากของแม่จริง และปีเอกติดกับข้าวแม่เลี้ยงต้องกินตลอดมึงรักไหมเปียกกับแม่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ มึงไม่รักไหม
ไม่
โอ้นักแล้วเปียกเออมึงกันนั้น มึงไม่รักเลยกับแม่
ไม่มีความรู้สึกไร
เป็นโลกเตะปั่นเปลือมึง
แล้วแม่มีพระคุณครั้นนะ
พอแม่ไม่เกิดแต่มึงได้เป็นคนกูตามแลนี่ ถ้าไม่มีแม่มึงก็ไม่มีชีวิตโยมึงไม่ได้เกิดเป็นคน
แม่นั่นแน่ต้องต้องนึกถึงพระคุณกู
พระคุณกูเปลือแม่เกิดมึงมา
แล้วถ้ากูไม่ออกแกตายไหม ถ้ากูยัยอยู่ในพุงกูเดินอยู่ในนั้นแหละแกโยบเลย เก้าเดือนแล้วกูไม่ออกเคยว่าได้กู แม่ต้องระวังนะ กูอยู่นั่นแหละตายแหละ
แกมีพระคุณไหมอ่ะมึง
มึงคิดแล้วแต่รู้กันเลยมีพระคุณพอกับเมื่อนต้องเจอกล้องไม้โหลมั้ง
เดี๋ยวมันดีเปลือ
เอาลูกนี่แหละมีพระคุณต่อพอเห็นถ้ากูเกิด เกิดจากตรงแม่มาฆ่าอยู่เตรียมคอ แล้วพอไม่ว่าเว้ยฮะ กูก็ก้อยอยู่แล้ว
อะไรจำเปรต มึงแลกเปรตเปรตไป
ไม่เกี่ยวกูถือว่าแม่รักพ่อมากกว่ากู
คนยิ่งนั้นก็รักผัวมากกว่าลูกไม่มีมีแต่รักลูกมากกว่าผัว
แม่เรารักพ่อมากกว่า กูจำได้เลยตอนนั้นแม่นั่นเรานอนละเมอใช่ไหมเด็กนอนไรเอาตีนไปเดี๋ยวตั้งบนหน้าอกแกแกยิบสัตว์แข็งมันเนี่ย
แกนักแกแล
เอ็นพอขึ้นย่อตั้งตัวไม่เคยบน ไม่ใช่ขึ้นโยบเล่าลาวขึ้นไปเล่นโยคะโย
โรมาแต่น้อย
ไอ้เข้มบอกกูทุกทีเวลากูไปไอ้เข้มบอกย่อนะเดียวเอ้ย
มันบอกมึงไอ้เข้มเออ เจ้าเจือเด็ก
มันเล่นเพแล้ว
ดีเพได้ของเขา คนยิ่งนะครูเบื่อ
แล้วเมียเองอะใจแกไม่จีบอะแล้วจีบทำไรเมียเองผมได้อยู่แล้วอะ แต่เอ็นไม่เอาเกไม่ขึ้นแล้ว เมียเองกันแหละ มันโล่แม่เอ้ยแม่นอนอยู่ในมุ้งนอนเอ้ยอยู่ ไอ้อันนั้นนั่งวักจริงอันว้า นอนเอ้ยอยู่กันนี่แหละตาดไม่ติดจ้ะนี่ บ้ากันบ้าเมียตู้แล้วจัดมันปีจริง เบอร์ตั้งใจ เหนื่อยกับมัน เจอกางเกงในไอ้ป้อมตวงโบลแก่ตาย ในแล่ที่เออ อ้าว กางเกงในปีได้แก่ใกล้ออกมาตรงประหลัดจำเรนออก บ้ากันกว่าผ้า มันปี เลือดเจือเตาเต็ดได้เล่นแล้วอ๋อ เพราะนั้นไม่จำเล่นตามนัดลมเล่นตามอายุ เหมือนกันได้กับกงควักเต้ากระจุกควักเหียนกระจุก กับปอโตแกรงกว่าป้าถึงไม้น้ำกับเน่นรวยไรแล้วพอแล้วกูกัน ผมไปก่อนนะบ่าวเอออืมไปโลกไอ้แก้วไปก่อนเนอะแก้วกลับผมคอยมาลาวมานานไหมผมมา มาพร้อมเจ้าชายเจ้าชายมาแต่งงานกับผมมาฐานแหละ เออแค่เวอนะกลับ ผมก็ไม่เจอจำปูจำเป็นต้องไป ทีนี้ต้นนี้แก่แล้วต้องคนนะ โยไอ้ดีเนี่ยเจ้า นั่นแก่แล้ว ใช่ แล้วอีไปทำอะไรอันกลับบ้านเนี่ยจะปลดกระเทียนก็ไปตึงเจอแม่มูจักตัว เจอแม่มูกับ แม่มูลงทุนน้อย แม่ยัดโลกใกล้ ฮะ อะไรก็ ว่าเลี้ยงหมูสาเหตุแม่มใกล้โลกนี่ กว่าป้าไม่ได้ทำได้แล้วใกล้โลกแม่มยัด ไอ้แล้วปักดาเลย มันใจแล้วที่ทำไม่ได้แล้ว อืม ผมรักก่อนนะจนโยต้องคนแก่แล้วเต้าแล้วนะเนี่ยคนรู้จักวัน ไอ้แก้วนี่มาโยไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครเลยกับป้อมเต้าแล้วพูดตื้อว่าป้อมเป็นไอ้ไรก็อยากว่า คนตัวอย่าง พอทำตัวเหมือนกระแสน้ำไม่ได้กระแสน้ำมันไหลจากเตะจุ้งลงเตะต่ำ จึงที่นี้ ป้องมันต้องขึ้นจากเตะต่ำมาจุ้งเลย ทีนี้ผมรักคนนะโตนาทีนะกี่ปีแล้วก็นี่ตนเจ็ดสิบหกนาทีเจ็ดสิบสามโอ้ว่าผมสามปีเออเต้าแล้วแก่แล้วไม่ค่อยเนี่ยเจ้าหันกันนั่นนี่เป็นลม ปีมกันเลยกันแล้วจ้ะ
ได้เรื่องที่ดีกู
ไม่ใครอธิบายเรียกแล่ล่ะ ใครอ่ะ สู้ไปเตะกินไรกันแล้ววะ คุณนี่ไปอยู่บนเข้าปลานนี้มันยังป่ามาไปคลุก ลำคาญไหนบ่ไปหลักประเทศชาติ ประเทศนี้ประเทศกูอ่ะ
ไม่ติดมึงว่าด้อย
และใจก็เรียกไทยแลนด์ล่ะ ใส่ไม่ตั้งใจบุตรสังอ่ะ
เพราะฉะนั้นจะให้นายพูนให้เราช่วยเหลืออะไรให้บอก
คือตอนนี้ประชาชนที่เลี้ยงหมูนี่ก็ไม่ค่อยจะได้กำไร
ประชาชนเลี้ยงหมูก็ไม่ได้กำไร
พระเจ้าค่ะพี่น้องชาวการดิษหรือถูกการที่กวางโยต่อไปนี้เราเลิกเลี้ยงหมูหันมาเลี้ยงเล่น เลี้ยงเล่นนี่ครับได้พ้นได้พ้นเลี้ยงเล่นนี้นี่ก็ทำเป็นเพื่อวิธีการเลี้ยงเล่นเดี๋ยวผมมีในให้เป็นๆเออลองจำไว้นะกับวิธีการเลี้ยงเล่นฮะ ได้เรื่องที่ดีกู
ไม่ใครอธิบายเรียกแล่ล่ะ ใครอ่ะ สู้ไปเตะกินไรกันแล้ววะ คุณนี่ไปอยู่บนเข้าปลานนี้มันยังป่ามาไปคลุก ลำคาญไหนบ่ไปหลักประเทศชาติ ประเทศนี้ประเทศกูอ่ะ
ไม่ติดมึงว่าด้อย
และใจก็เรียกไทยแลนด์ล่ะ ใส่ไม่ตั้งใจบุตรสังอ่ะ โยประเทศกูละอย่างเบลอเลยดอเอ้ย
อ๋อ
โลมาไง ก็บัวบ้าตายแล้ว เอาเอา
ยังจังควีน
นั่นตัวอะไรเลยจ๊ะนายน่ากลัว
ไม่ใช่นากรานไรครับ บอกให้เมียเราเข้าใจเมียเราไม่จำรู้จัก
ตัวอะไรเลยจ๊ะนายพูน
ไอ้นี่ราชเลน
อะไรนะจ๊ะ
ว่าราชเลน
ราชเลน
อัน
อ๋อ เลนนี่มันเป็นสัตว์ชนิดไหน
มันเป็นสัตว์เลื้อยคลาน
มันมีเพื่อนมันไหมล่ะ
มีก็
ใครเพื่อนเลนอ่ะ
ปูเอาจัง
อ๋อเลยจ๊ะ
อัน
ทีนี้เลนนี้เขาไว้ทำอะไร
ไว้คั่วก็ได้ไว้ต้มโดกก็ได้
แล้วการที่เราอยากจะได้เลนนี้เราต้องทำไง
เราต้องเจ๋งเอ้ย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  อันนี้นะเตะกูมึงไม่ต้องบรรยาย
ก็ทำไงบ้างอะจ๊ะนาย
คือก็ต้องหลักครับ
หลักอะไรอะ
หลักกับหมา พาหมาคือ
ก็ทำยังไงการหลักเนี่ย
คือหลักนี่ยืนสี่มุมไม่แลนอยู่วงใน แล้วเกี่ยลูกไปปีกซ้ายไอ้ร้อย อ๋อไม่ใช่ครับพอดีติดบอลลูก เจียทีมปลาไหลควายก็ไม่เข้ารบปลาควายไม่ใช่ปลาไหลควายอ๋อ มันพอเจียทีมน้อยกูเจียนัวตัวใหญ่มันเยอรมันอ๋อ เยอรมันที่แข่งกับสัตว์ปลีดนั่นซาเป็นอ๋อ ห้ารวยร้อย
ทีนี้แลนนี่มันเอ่อต้องจัดการพาสุนัขไปด้วยละจ๊ะ
ไอ้นั่นก็ปาดหมาปะ
ไปทำไมอ่ะ
เป็นหลักครับ
หลักนี่ต้องทำยังไง
คือเราให้หมามันกรุ๊ป
กรุ๊ปคืออะไรอ่ะ
กรุ๊ปคือโดดตรง โดดตรงแล้วแหงไปเนี่ยแหง ก็เรียกว่าแหง
แล้วแลนนี่มันอยู่ที่ไหนอะจ๊ะ
มันอยู่ในโพรง
อยู่ในกระโปรง
ไม่ใช่ ไม่ใช่โพรงนั้นครับคือโพรงไม้นี่ครับ
อะไรนะ
อยู่ในโพรงไม้
อยู่ในกระโปรงแม่ไม้
อ่า วันนั้นแหละ หลังที่ก็อยู่ พอนี้รณรงค์ ไอ้เลี้ยงเป็นขึ้นนายพูดครับ ม่อมปล่อยจะรับเรื่องกันนี่นี่ใครเลี้ยงเล่นกันได้ลุง จัดมัน เอส เอ็ม เอล ก็มีใคร เอส เอ็ม เอล เราทำเล่นได้แนว ให้มาต้านเขาเอาเรื่องนายพูดเราจัดการปัญหาให้ ทีนี้นายพูดมากันวันนี้มากันไล่คนมากันอากา เออประชาชนในหมู่บ้านเด็กเรากระหม่อมรับผิดชอบกันมาพระเจ้าค่ะ แต่นายพูดนี่พาเมียพาลูกมาไหมไม่กับผมไม่ลูกไม่เมียถึงว่ากะ เนี่ยคนใจกันนั่นกับเราอย่างออกเลย แต่ถึงโบยิ่งยิ่งเชื่อใจนักหน้าบอกว่าไม่เมีย จริง มาใจไปด้วยบานี้ เออ มาเจอว่า
มาไม่มาจำพอนะ
มาเจอก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจำพอนะ
ไปถูมาไต่ไรดื้อ กินข้าวหน่อยมาหน่อย
ที่ดินดาว
กินแล้ว
เจ๊
กินกับร้อย
ที่จีนงำแกงเคยใจดวกกวยไม่มีบัตรประชาชน
ยกเลยเลยไม่บัตรประชาชน
ดวกกวยเตี้ยนแรงโบ
อ๋อ อย่าเล่นไอ้โบเลยก็พอ ดื้อก็เพอแล้วเด็กนี้ เล่นไอ้รูเหลืองดิ นะ พูดได้รู้เรื่อง อย่าเล่นไอ้โบนะเอ๊ะอย่าเออเลย นะอืม